มามามาแอบตึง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 อ่างตึงแอบตึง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 อ่างแอนแอนแอนตึงตึงตึงมีเธอคนเดียวในวันนี้ไม่ยอดคำหวานใครเธอก็ยังลังเลมาเทใจเลยใจเผื่อใครไปเซ็งเซ็งเธอทำมันกันเลยไปแล้วมันทนไม่ไหวหรอกอย่าเชื่อให้ยอมเธอไม่มีทาง ตัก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 เองก็ยังจะลืมลืมก็อยากจะลืมเธอก็อยากจะตัดใจ แต่มันยังเสียดายมันมีอยู่ทางเดียวมันคงไม่ช้าไปให้ผมพาไปรักษา จับเธอฉีดยาฉีดยาจับเธอฉีดยาอ้าวไม่ต้องมาดิ้นนะอย่าดิ้นนะมาฉีดยาต้องจับเธอฉีดยาฉีดยาจับเธอฉีดยาอ้าว ไม่ต้องมาดิ้นนะจะได้หายมาฉีดยาตัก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 อ้างว้างแต่แต่แต่เทแต่แต่แต่เทแต่แต่แต่เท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 แต่แต่แต่เทแต่แต่แต่เทแต่แต่แต่เทเทเทต้องจับฉีดยาฉีดยาจับฉีดยาไม่ต้องมาดิ้นนะอย่าดิ้นนะมาฉีดยาต้องจับเธอฉีดยาฉีดยาจับเธอฉีดยา ไม่ต้องมาดิ้นนะอย่าดิ้นนะมาฉีดยาต้องจับเธอฉีดยาฉีดยาจับเธอฉีดยา ไม่ต้องมาดิ้นนะอย่าดิ้นนะมาฉีดยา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  ตักกระตึกตึกตักตึกตึกตึกมามา ตักกระตึกตึกตักตึกตึกตึกเทสเทสตึกตึกเทสฉีดยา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  ยา ตึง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 ตัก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 ตึกเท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  ตึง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